ใจ วันนี้ปะแม่ใหม่ตองซิ่ว เปิ้นว่าเก้าจะไหน เปิ้นว่า 10 จะจาง ขอปอฮักแปงปัน เหียต้องมอกสองนิ้ว
อู้ มันผีตายสายัณห์นะ
รักน้อยๆ แต่รักนานๆ อะละนะ
เฮาเป๋นจ้างซอกับแผนกต้อนรับ มีงานในวัดมาต้อนรับบางคนหลายกู้แรกกู้เก๊าว่าจันแต่วิไล
เจ้า
เฮาจะซอเอาใจ๋กับตึงน้องตึงปี้
เอาแต๊ๆ
เป๋นพยาธิกะเฮาต้องเปิ้งบุญหมอ เฮาเป๋นจ้างซอข้ารอฟังเสียงปี่ จะซอเอาใจ๋สายน้องสายปี้ วันนี้จะเอาเต็มตี้ เต็มมาตา
เอาสุดแฮงเลยเนาะ
เออ วันนี้นึกว่าหยุดเนอะ
สุดบัก
จ้างซอกับแผนกต้อนรับ มีงานในวัดเฮามานั่งบนผาม จะซอเอาใจ๋กับปี้น้องคนฟัง มานั่งบนผาม อันนี้แผนกรับต้อน วันนี้ปี้น้องเปิ้นมากั๋นหลาย เปิ้นมาแม่ ผ่อใผมาผ่อวิไลยะอีน้อง
ไปว่าอันไอ้ต๋าสุยกั๋นก้า
กูท้องเอามันแงมเนาะ เออ
นี่ดอกกำมังมาซ้อนดอกกำเปิ้นจะไปจู๊เปิ้นเงินแล้วผ่อข้าเจ้าเยียะหยังตี้จริงวิไลข้าเจ้าบ่ใจ้งามกับปี้น้องวงวานภายในบ่ใค่ผ่อ
อู้แต่
มันบ่เหมือนกับปี้ไอ้จันตา ผ่อไปผ่อมาแล้วผ่อตังใดก็หล่อ ป้อใจ๋กะอายุดอยหล่อ อะหยังมาหล่อเหลือเกิน
แล้วมาสู้อีกเว้ย <laughs> มันได้ต่ำแล้วมันเสียสูง เฮ้ย มันสูง
ก็ผ่อตังใดก็เต็มใจ๋ข้าเจ้า วิไลน้องน้องก็เปิงใจ๋เหลือเกิน
เออ
วันนี้เฮาได้มาเลิง ปี้น้องปะยิ่งใจ๋ใหญ่น้อย มาผ่อเต๊อะ มาผ่อจันตา ใผตึงบ่หล่อกะเต้าไอ้ปี้น้อย
เอ้ย มาสู้กั๋นเจ้าเด้อ
จริง ละเนอะ
ไอ้ตาสามตัวนี่มันตามมาปอกคอกพ่องอน ก็งอกมันจะไปยามตี้ไหน เมื่อแต่ก่อนก็บ่ได้ซอท้องใน วิไลกับผมยังมาแม่ดอง บัดเดี่ยวแล้วสูไปกิ๋นหยังมา วันนี้ได้มาเป๋นกู้ท้อง แต่ก่อนแต่หลังผมยังมาแม่ดอง มาผ่อ บัดเดี่ยวแล้วสูอะหยังมางา
แต่ก่อนมันน้อยอยู่ละไอ้ มันก็ผอมนะคะ
กะตาแสมมาตอนไหนมันต่ำปอกคอก ผ่องอนกะงอกมันจะไปงามตี้ไหน เมื่อแต่ก่อนบ่ได้ซอท้องใน วิไลนายผมยังมาแม่ดอง บัดเดี่ยวสูไปรับประทานหยังมา ตุ้ยตึงหน้าตึงต๋า ผ่อก้นมูลอ้อมล้อม
แน่
น่าหมดเลย ไหว้สาเนอ พระเถรานุเถระ
ก็ผ่อวิไลก็หน้ามนต์อ้อมล้อม ปะปี้ปะน้องจะขอไหว้ขอสา 10 นิ้วกราบนมัสการ พระเดชพระคุณเจ้า ตอนนี้จ้างซอนั่งผามไม้จะห้ามก็เอาไว้บนเก๊า ได้ซอกับจันตากู้เฝ้า แดดฮ้อนก็จะไกลเป๋นเย็น
โอ้โห วันนี้เปิ้นแต่งตั๋วงามกั๋น มาก๋านมางานยิ่งใหญ่
ยามเมื่อจัดก๋านกะยามเมื่อจัดงานกะศรัทธาวงศ์วานตึงบ่ได้ใจ๋ไก๋ มีตึงกะแม่ญิงป้อจาย หลั่งไหลปากั๋นมาเอิ้น จ้างซอกะเฮามานั่งผาป่าตองคำพระราม เฮาบ่ละหื้อคืน
เอาเต็มตี้เลยเนอะวิไลวันนี้นะ
จิม ตึงบ่ละหื้อคืน
วันนี้มีอย่างใดหื้อว่าไปจ๋นหมด แดดออกฝนตกกะห้ามหดไปไหน กำซอผิดพลาดซ้ำเตื้อผลัดตัดใด เพราะว่าปากกับใจ๋นี่มันบ่อยู่ตี้เก่า ตึงขบตึงกัด มีตึงมัดตึงศอก มีตึงก้างตึงวอก มีตึงศอกตึงเข่า มีตึงหลวมตึงเก่ง มีตึงเด้งตึงเด้า ไอ้จะดูตั้งแหวเมื่อนั่งบนเวที อะไรซอก้อมเลยแหละ มีตึงตบตึงต่อย มีตึงถอยตึงบุก มีตึงแตงตึงซุก มีตึงลุกตึงหนี มีตึงเหล่าตึงควัก มีตึงสวกตึงจี มีไห้มีดี มีปี่ต้องมีก้อย อันนี้อะหยังเจ้าหื้อจะซอ จะยกขึ้นยอแล้วถ้าจะเมาแล้วเว้ย เปิ้นเอามาล่อจ้างซอเนอะ น้ำปานะ
ก๋านจ๊อยก๋านซอมาซอได้หลายประเภท เอาอย่างตุ๊เจ้าเตศน์ก็ใค่ลำเหมือนกั๋น เพราะมันบ่มีบูเด็ดเผ็ด มันละว่าไปต๋ามใบลาน เขียนมาหื้อท่อง จ๋ำบ่ได้จ๋ำ ไอบ่ได้ไอ ไว้ไปฟังไป ก่ำลังจะก็จะกอง เป๋นจ้างซอ แต่พ่องเล่นพ่องละเปื้อบ่หื้อมันงอม ละเปื้อบ่หื้อมันงาม
ได้เอาแผงเหล็กมาเกิ้งนี่ละ บ่หื้อรถก๋ายนี่ละ ไอ้แม่เนาะ
ก็เป๋นจ้างซอ บ่ใจ้ได้จด ว่าไปสดสดก็แบบไร้พิษไร้สาร แต่บ่หื้อผิดทำนองคลองธรรมละไอ้จะซอเรื่องหยัง สุดแล้วใจ๋ไอ้ วันนี้วิไลกับจันตามาเชียร์กั๋นเต๊อะนา ว่าใผจะตันลูกใหม่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อย่าไปตาไงเด้อ
จิม ว่าใผจะตันลูกใหม่
วัน มาซอวัดป่าตองท่าตุ้ม จะเอาใจ๋คนตังลุ่ม เมื่อแม่นั่งแผม วันนี้แม่ซอตี้อำเภอป่าซาง จันแต่ยังคำไอ้จะเอาแต่แต่
เจ้า
กิ๋นไข่ไก่บ่ดีลืมไข่เป็ด ก็ใค่อยากกิ๋นเผ็ดหื้อต๋ำน้ำพริกแต๊ จะซอเอาใจ๋คุณป้อคุณแม่ตี้เปิ้นมาแวะในงาน
เปิ้นมาแอ่วงานลวดฟังซอตวย ปิ๊กบ้านก็กั๋วง่อมเอละเจ้า
มาซอตวยกั๋นแต่พ่องอะเลนะพ่องอะตึงบ่หื้อได้ง่อมก็เมื่อมีงานมีก๋าน บ่าวดอยหล่อปะสาวไชยปราการ กู้แรกน้ำผาม จะเอาใจ๋จาวบ้าน มาผ่อลีลาของใผจะดี วิไลสาวจีวันนี้ไอ้ตึงบ่ก๋าน จีบ และน้องเนี่ย
ก๋านจ้อยก๋านซอ ซอได้หลายอย่าง จะซอก็ซอจ้าง มันคนละอย่างกั๋น เปิ้นว่าน้อยบ่ดีเป๋นอาจ๋ารย์ บางห้องเป๋นนานเว้นตังก็บ่ถูก ของบ่กิ๋นฮูเน่า ของบ่เล่าฮูลืม ตี้ป้าดีซึ่งแล้วเขายังฮูนับลูก บ่ทีสายล้อเอาหางมาเข้าฮูด บ่มีลูกยังดังมาเป๋นเล
แต่ว่าลั่นลิ้นเน่อ แล้วกระเด้งกระเด้ง อีบอกแม่ลั่นลิ้นด้วยมา
ห้องกระจาดหลวง เอาตั๋วบ่กุ้มก้นยังบ่ฮู้ว่าอันใดเป๋นอ้นเป๋นหิน ยังเดาบ่ถูกอันใดเป๋นดูกเป๋นเอ็น เก็บเอามาเล็ม เปียเอามาเงิน อี่น้องวิไลซอกับไอ้จันตามาเชียร์กั๋นเต๊อะนา ว่าใผจะได้แชมป์
วันนี้ไอ้ว่าไอ้บ่ก๋านอ่ะ
จิม วันนี้แชมป์ชิงแชมป์
เปิ้นว่าวันนี้ละจะเอาแชมป์ชิงแชมป์ อู้กั๋นแคมๆ เมื่อมานั่งบนแผม วันนี้จ้างซอจากดอยหล่อยางแคม จะเอาใจ๋คนฟัง กะตึงหนุ่มมาตึงเฒ่า สุแลแนมาปีดากิ ซึ่งกันว่าในเป๋นปืนและให้จะข้ามเป๋นเฝ้า ระวังดีๆ เต๊อะวิไลน้องเน่า กันว่ามันบ่เข้าไอ้ตึงมาเอาสตางค์
ไอ้หยังเข้าบ่เข้าไอ้ตา
กำจอนะกะ กำจอนะกะ
อู้ดีๆ นะ
วันนี้แม่ซอป่าตองท่าตุ้ม จะแป๋งใจ๋จุ่มบ่ใจ๋อ่อนใจ๋จ๋าง วันนี้แม่ซอจะเอาใจ๋คนฟัง ตึงตังหน้าตังหลัง ตึงหนุ่มมาตึงเฒ่า วันนี้จ้างซอ เขาจะซอเอาใจ๋ จันตาวิไลวันนี้มาซอกู้เก่า และกู้ซอเป๋นใผ จีม เลยน้องเนี่ย
จันตากับวิไลได้มาซ กู้กำกับวิไลน้องน้องจะละเมาเอาใจ๋ ปี้น้องกับศรัทธาวงใหญ่ คณะศรัทธาท่าตุ้ม อำเภอกับป่าซางนี้นะ จะแป๋งใจ๋บางก็จะแป๋งใจ๋จุ้ม ป่อยได้ซอ จะซอคุ้มคุ้มกับปี้น้องท่าตุ้มบ้านเฮา
ห้ามแต๊ๆ เน่อ ห้ามเยาะๆ แยะๆ เมินไหนปะกั๋นนึ่งเตื้อ
จักซอบทเก๊าได้ไอ้จันตา กับวิไล ไชยปราการมานั่งผาม มาน้องมาแล้วนะ แฟนจ๊ะแฟนจ๋า อย่าฟังรำคาญ
อะไรวะ
เสียงนี้คนคงจำได้ เสียงนี้แฟนคงจำได้ ไม่ใช่เสียงใคร เป็นเสียงวิไล ไชยปราการ
แม่นแล้ว มาหลายเด้อนี่นะ สาวไชยปราการละปะไอ้หนุ่มดอยหล่อจะเอาใจ๋แม่ป้อ คนฟังอารมณ์หาม ยามเมื่อบ้านเฮาจะมีก๋านมีงาน ขึ้นมานั่งก๋างผาม เฮาต้องจ้วยกั๋นห้าม
เจ้า
กิ๋นแก๋งแค่มาลอแลเฮ็ด ลงมากั๋นจะเหือมันลำต้องใส่ปุ่มจังขั้น อยากซอกู้แรก เฮาจะจ้วยกั๋นห้าม ต๋ามวันบอกคำ บ่ยัน
เอาจ๋นต๋าวันลงเลยเนาะไอ้น้อง
นาฬิกาบ่มีความหมาย
เพราะอะหยัง มันบ่เดิน
กู้ตี้สองมากับไอ้ธวัช แผนกต้อนรับจะมาขึ้นบนผาม เขาจะมาท่องกับอี่น้องเอาผ่องพัน จะเอาใจ๋คนฟัง ศิษย์สาวจาวบ้าน เปิ้นว่าธวัชตี้อยู่เมืองเถิน เปิ้นว่าเมินๆ กับผ่องพันน้องจัน เขาจะมาบอกเมีย เขาจะมาแชมป์ด่าผัว
กู้แรกกู้เก๊าได้จันตาปี้ไอ้กับน้องวิไลได้มานั่งบนผาม กู้ตี้สองกับเจ้าผามแหมกำ ฮ้องกั๋นว่ากับปี้ไอ้ธวัช เป๋นเจ้าของเพลงบอกเมีย จะได้มาเชียร์ต้อยกั๋นแต่ตั๊ก กับน้องผ่องพันเป๋นสาวนาฮัก เปิ้นว่าผ่องพันนะจอมตอง
โอ้ ไอ้ธวัชนี่เจ้าของเสียงเพลงหลายเพลงเน่อ น้องวิไลเน่อ
แชมป์ด่าผัวคือน้องผ่องพัน มาวันนี้ก็ตึงบ่ละหื้อมอง เฮาจะปะผ่องพันจอมตอง จะด่าผัวตวยกั๋นว่าอั้น ส่วนไอ้ธวัชกับเมืองเถินนั้นกากิ๋นข้าวตอนจะมาเอาใจ๋บนแฮน จริงละน้อง
เปิ้นว่าต๋าหลวกแล้วมันก็ฮ้องตึงได้
เอา
ปิ้นว่าต๋าใบ้แล้วมันก็ฮ้องตึงเสีย ธวัชเมืองเถินเจ้าของเพลงวอกเมีย มาจ้วยกั๋นเชียร์เต๊อะหมู่ปี้น้อง ขอบคุณกับสำหรับไอติม อันนี้ของเย็นเนอะ บ่ใจ้ของฮ้อน ต้องขอขอบคุณพี่น้องตี้เอาไอติมก็มาหื้อจ้างซอ
ของแม่ยายล่านะเจ้า
แม่ยายล่า
เจ้า
อันนี้อย่าไปหื้ออี่ป้อเน่อ อี่ป้อมัก
โอ้ เอาห่อต่อ
ต้องขอขอบคุณกับแม่เลี้ยงยายล่า ตึงตั๋วตึงข้าละเปิ้นเอามาปั๋น อันนี้ไอติมหวานหวานลำลำ เปิ้นเอามาปั๋นละเปิ้นเอามาหื้อ ขอบคุณยายล่า ตี้มีน้ำใจ๋ปั๋นจ้างซอญิงจาย บ่ต้องจกตังค์ซื้อ ถ้าอย่าลำได้เวลาจ้ะ เลยเด้อยายล่า
บ่จกตังค์ซื้อ เปิ้นเอาปั๋นหื้อละขอบพระคุณน้ำใจ๋ แม่ยายล่าละเอามาปั๋นวิไล กับจันตากับไอ้บ่าวดอยหล่อ ยามเมื่อก็มาเปิดโรงทาน ได้มาฮ่วมกั๋นกับสายแม่สายป้อ แม่ยายล่าใจ๋ดีแต่นอกก็เปิ้นเปิดโรงทานก็มาเลี้ยงไอติม
แม่เฮินงามนี่กิ๋นเต็มตี้นะ แม่เฮินงามเลย
จะขอบพระคุณแม่ยายล่า รวยล้นฟ้าบ่ตึงบ่เขียม อาตี้ไหนก็เปิ้นตึงบ่เปียง น้ำใจ๋เปิ้นก็ดีเสียงหั้น ตานข้าวตานน้ำหื้อได้เป๋นเศรษฐี และตานไอติมขอหื้อมีเงินล้าน
เฮ้ย นะ อันนี้อะไรเอาเอ้ย
ขอหื้อรวยเงินล้าน
วัดป่าตองคันธาราม เปิ้นจัดงานใหญ่ เอาอาหารนะไปมากิ๋น หัวมาตั้งแหม
เจ้า
จ้างซอกู้แรก สาวไชยปราการ ขึ้นมานั่งก๋างผา กับไอ้หนุ่มดอยหล่อ ไอ้เจ้าขอถามอาการอีน้องอวิไล แต่ตี้จริงบ่ใจ้ว่าไอ้มาล่อ
เจ้า
ตาสามตออยู่ยางคามดอยหล่อ คนพญาหม้อก็คืออีน้องวิไล
มันต้องซุยกั๋นดี
วัดป่าตองมีงานวางานวัด คนเปิ้นมานัก คนเปิ้นมาหลาย
เจ้า
ไอ้จะขอถามกับอีน้องวิไล เปิ้นมีงานอันใด ไอ้นายน้องเนา เป๋นตุ๊บวชพระ กาว่าปอยเข้าสัง เปิ้นมีงานอะหยังบอกหื้อไอ้เต้าเจ้า จีม และน้อง
เปิ้นบ่ตอดกฐิน เปิ้นบ่กิ๋น